กราบสวัสดีลองแนบแทบตูดอยู่กับผมพี่สานะผมก็วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะผมคือ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลยครับผมเพราะว่าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะผม ก็ผมทำมาก็ประมาณเกือบหกเดือนแล้วนะครับผม หกเดือนที่ผ่านมาก็ได้รู้อะไรเยอะแยะนะผมเกี่ยวกับการตัดต่อ เกี่ยวกับ การลงคลิปการทำปกคลิป การรู้กฎคือกฎ YouTube ก็คือ หนึ่งพัน คน มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็มีคนดู สี่พัน ชั่วโมง หรือว่า สองแสนสี่หมื่น นาทีอะไรน่าจะใช่ครับในประมาณนี้แหละ แล้วคือประมาณว่า ตอนเนี้ย ผมทำมาจะหกเดือนแล้วเนี่ยคือผู้ติดตามผม มีไม่ถึงห้าสิบคน <laughs> คือแบบ แบบ พูดง่ายคือเอาแบบ เดือนหนึ่งคือ มีผู้ติดตามคนหนึ่งแต่ผมก็ยังดีใจนะผม ถึงมันจะน้อยแต่แบบถึงมันจะช้าแต่ก็ยังมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมานะผมเออมันก็ดีตรงนี้นะผม แล้วก็ ตอนนี้คือ บางครั้งก็ท้อนะผม ยังก็แบบคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะไรเงี้ย แล้วแบบ ตอนนี้คือก็ไปไหนไม่ได้ด้วยนะผมคือ โควิดนะครับผมสิบเก้าคือแบบตอนนี้ระบาดหนักมากนะผมคือทั้งประเทศเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ยคือ จากที่ผมดูข่าวมันก็ วันหนึ่งคือเป็นพันคนนะครับผมตีเป็นพันคนนะครับผม เราก็ไปไหนไม่ได้เงี้ยเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะไรเงี้ยครับผม ผมก็ มันก็ทีบางทีก็รู้สึกแบบ รู้สึกท้อเอ้ยทำไมเรา เราทำ ไม่มีใครมาดูเราอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมผมก็ยังสู้ต่อไปนะผม ก็ ยังไงก็ถ้า ทุกคนเห็นคลิปนี้ก็ คือ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมนะครับผม กดติดตามให้ผมหน่อยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปผมกำลังหมดแล้วตอนนี้ <laughs> แดดหายมาแล้วเอ้ยไม่ได้แดดเสียงหายมาแล้วครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผมคืออยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอะไรประมาณนี้ครับผม ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผมถ้าเห็นกดติดตามให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ